เออจริงๆพอเห็นรูปแบบการทำงานของพี่เวียร์เริ่มอยากทำงานอะไรประเภทนี้บ้างไหมคะ
ค่ะแล้วแต่คุณพ่อเลยค่ะ
พี่เวียร์อนุญาตไหมถ้าสมมติมีวันหนึ่งคนมาจีบเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ได้เลยครับ
เออ พี่เวียร์เป็นนางเอกอะ
ใช่ใช่ใช่ไปเป็นพระเอกให้ดี
เออ เออ
อะไรอย่างนี้แล้วใครจะดูแลใครอะคะพี่เวียร์ถ้าสมมติว่าพี่วิกกี้มีงานวงการ
อืม
คือ
เข้ามา
คือช่วง <laughs> เออนั่นน่ะสิ <laughs> ผมก็ต้องเป็นผู้จัดการ
เออ
เวลาที่ผมมีงานพี่วิกกี้เป็นผู้จัดการ
อ่
อ่า
ถ้าเรามีงานสองคนก็ให้ลูกเป็นผู้จัดการ
า โอ้
อ่า
อ๋อ
วางแผนไปขนาดนั้นแล้ว
ได้แล้วเหรอ
รุนแรงเกินไปจริงๆคุณวิกกี้สนใจไหมฮะงานในวงการบันเทิงครับ
อ่าดีค่ะได้
อืม
ค่ะ
จริงๆที่ผ่านมามัน
ถ้ามีโอกาสนะคะใช่ค่ะ
มีคนมาทับทามจีบไปทำอะไรในวงการบ้างไหมพี่วิกกี้
หรอ
พูดได้ไหมใช่ไหม
ฮะ
เออพูดได้ไหมโฆษณาถ่ายแบบอะไร
ยังไม่มีที่แบบว่าแบบ
เออ
Official ใช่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 
official แล้วก็แบบ คือช่วงนี้อ่ะก็คือ เออก็แบบ ก็คุยกันตลอดนะครับ
เออ
ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆอะไร
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เงี้ยเราก็ดูว่าอะไรที่มันเหมาะกับเราช่วงเวลาได้
แล้ว อืม เออ
ทุกอย่างคือแบบ perfect อะไรเงี้ย
เออแล้วทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมคะเพราะว่าศิลปินน้องใหม่ด้วย
เออ
70% หัก
โอ้โห
โอ้ย
หักเข้า
มันถึงเข้าเราเหรอ 70%
หักเข้าผมเนี่ย
อ๋อเหรอ
เข้าเขา
70-30เลยเหรอ
70-30
โหดเกิน
แล้วรับ ปกติคือเราติดต่อมาพี่เวียช่วยเลือกไหมคะเพราะพี่กี้เขาไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้
ปรึกษาตลอด
อืม
ใช่ใช่
เพราะว่าในเรื่องของทุกอย่างในรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะหลายอย่างเนาะ
เออ
เราก็ต้องช่วยดู อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ให้คำปรึกษาเขาอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้เหมือนพวกรีวิวสินค้าอย่างเงี้ย
อ่า
ได้เลยนะครับ
เออ
ได้เลยนะครับ
อ่า
พอ present เก่ง
แล้วก็เดี๋ยวก็มาช่วยกันดูว่าแบบอะไรมันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นี่ เออ
ว่าแบบเหมาะกับเราไหม
เออ
มันก็จริงๆก็มันก็ดีหมดแหละครับ
ถ้าลูกค้าดูอยู่ตอนนี้แบบทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมคะ
อ๋อไม่ครับ <laughs>
ผู้จัดการคุยง่ายไหม
สบายสบาย
ผู้จัดการคุยง่ายครับผมคุยได้ครับ
เออ
พิธีกรรายการสด
แซวแซว
ต้องมีรายการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยสนใจไหมคะ
เออ เออ
อ่า
ไปช่วยนิวหนวดเหรอ
อ่าได้
อ๋อใช่อาจีบเลย
เออ มาแทนหน่อย
ให้ไหมให้ไม่แทนสิทำด้วยกัน
แต่ว่าถ้าไปคือนิวหนวดออกไปเลยแล้วเป็น
เออ
เออ
วิกกี้เลยคน
วิกกี้ไปเลย
คุณวิกกี้มาช่วยกันดีกว่า
เดียว
อ่า
อ่ะเดี๋ยว
เป็นวิกกี้หนวดอ่า
เดี๋ยวมาว่ากัน
เออเออเออ
จริงๆพี่วิกกี้มีบทในใจไหมสมมติเราจะต้องได้เล่นเป็นนางเอกอยากเล่นเป็นแบบบทไหนอะไรใดๆ
ค่ะก็อาจจะต้องแบบมีภาษาจีนด้วย
ภาษาจีน
จะได้โชว์แบบว่า
โซ skill
เฮ้ยได้หลายภาษา
ค่ะใช่
จะได้ไม่ลืมด้วย <laughs> ไม่ค่อยได้พูด
<laughs>
กำลังภายในอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่วิกกี้แบบ
ครับผมใช่ฮะ
ปุ๊บปั๊บเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ดิแหมแซว
นางเอกพูดจีนนางเอกพูด
เดี๋ยวงงกันหมดแล้วเนี่ย
เออ
เออ
จริงๆวันนี้ตื่นเต้นไหมมาเจอบรรยากาศแบบนี้เรามีสื่อมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
มาก
เพราะปกติพูดเก่งกว่านี้นะเอาจริงๆแล้ว
ตื่นเต้นมากค่ะใช่
เออในคลิปได้แบบ
ในคลิป
vlog อะไรอย่างเงี้ย
ครบรอบ1 ปีเป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมาก
อืม
ครบรอบหนึ่งปีตอนนั้นเราอยู่ที่สมุยใช่ค่ะก็ไปกับน้องวิลินด้วย
รอบหนึ่งปี ใช่ครับ
ก็คือมีเป็นทริปไปเที่ยวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เรามีแบบเก็บ moment ไว้ใน vacation ค่ะ อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะ
เอ้ยเป็นไง
อ่านี่ขายงานเป็นนะ
นี่ไงนี่ไงเออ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 
แล้วจริงๆมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะหรือว่าจะต้องไปดูแค่ในรายการเท่านั้น
เซอร์ไพรส์ที่เวียเซอร์ไพรส์แล้วค่ะแล้วก็ของวิกกี้ก็เพิ่งเซอร์ไพรส์ทีหลัง
อ๋อ
มันจะมีเซอร์ไพรส์เรื่อยๆครับ
เหรอ
ต้องติดตามที่ไหนคะเนี่ย
แสดงว่า
เวเคชั่นก็ได้นิวหนวดก็ได้ครับ
อ๋อนี่หนอกก็รู้เหรอ
สัญญาแล้วนะ ยังไม่รู้เลยเนี่ย เพราะว่าขอคิวไปยังไม่ตอบ
เออ
เออเออเออ
เดี๋ยวตอบ
เออ
เออเออว่ะเออเออ
มีแล้วมีแล้ว
ดีแล้ว
มีแล้ว
มีคิว
เออ
อ่า
แต่รวมๆแล้ว1 ปีกว่าๆเป็นไงบ้างครับชีวิตแต่งงาน
ดีครับดีครับมันใหม่มาก
อืม
ทุกอย่างมันคือเรื่องราวที่เราต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโดยเฉพาะแบบ สำหรับ มือใหม่อย่างเราสองคน
อืม
โอ้โหคือแบบ full time มาคนเนี้ย24 ชั่วโมงเป็นแบบว่า
ค่ะ
คุณแม่ดูลูกเราก็จะคอย
อืม
support แล้วก็แบบมันเหนื่อยเนาะที่รักเนาะแต่แบบมันก็มี
เออ
สนุก
ความสุขสนุก
สนุกค่ะ
ใช่มันมีอะไรให้แบบตื่นเต้นทุกวัน
น้องตอนนี้คือซนมากค่ะใช่ซนแบบว่าดะคลานเก่งเดินเดินเริ่มเดินได้แล้วค่ะต่อ
เออ เออ
ครับ
แตะต่อแตะแล้วใช่
ตอนนี้ชินยังคะกับการเป็นคุณพ่อคุณแม่
ใช่
ชินแล้วนะคะ
เริ่มชินแล้ว
enjoy ค่ะ enjoy แล้วก็รู้สึกถึงคุณค่าของการที่ได้เป็นแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรามีอีกชีวิตหนึ่งขึ้นมาแล้วก็พอเราเห็นพัฒนาการของเขาเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ
เออ
อ่า
ในทางที่ดีเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเราชื่นใจ
อ่า
ใช่
เออ
อืม
แล้ว part การเป็นภรรยาของสุดยอดพระเอกนี่คือเริ่มชินยังคะอยู่กับพี่ก่อน
เออ
<laughs> ชินแล้ว
เริ่มตั้งตรงชินแล้วใช่ไหมคะ โอเค
เออ พอน่ารักขนาดนี้คนต่อไปเลยไหมฮะ
ใช่
ถามพี่เวียบ่อยยังไม่เคยถามพี่วิกกี้เลย
นี่ อ๋อเออใช่
จากที่เราเคย plan กันนะคะก็น่าจะประมาณปีหน้า
อ่
ใช่
อ๋อ
ปีสอง
า
ปีหน้าปีหน้า
อันนี้วางแผนอยากจะมีผู้ชายผู้หญิงหรือแล้วแต่ยังไงก็ได้
ก็ยังอยู่ในช่วงคุยอยู่ครับ
อืม
ได้หมดจริงๆแล้วถ้าแบบว่า น้องมาก็
เออ
จะผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
อ่
ค่ะ
สัก
า
หรือว่าถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่แบบเราอาจจะตัดสินใจใหม่ว่า
อืม
อยากจะใช้วิทยาศาสตร์หรืออยากจะใช้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ค่ะ
อืม
ก็ วันต่อวันแล้วคุยกันตลอดครับ
เอออัปเดต
เออ
ใช่ครับ
เรื่อยๆ อันนี้จะต้องเป็นทีมฟุตบอลเลยไหมคะ
โอ้ยไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
สักกี่คนดีพี่เวีย
เอาให้แบบว่าน้อยแต่มีคุณภาพ
อ่
เอ
ใช
า
่ใช่แล้ว
อ
เออ
พอเราเห็น
แปดแปด
แปด
โอ้ยพี่วิกกี้ไหวไหมแม่
ถามเมียหรือยัง
<laughs>
เออ
โอ
อ่ะ
พี่เวียมีลูกอ้อนบ้างไหมคะพี่วิกกี้ถามพี่วิกกี้
เค
มีค่ะแบบว่าถ้าเวลาอยากได้อะไรจะมามีตะโกนดังมากเลยมามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียงเสียงนี้เลยค่ะใช่
หน่อยนะเจอ หรอ เสียงประมาณเสียงแปดเสียงห้าอย่างเงี้ยหรอ
เหมือนพากย์เสียงอ่ะ
อ๋ออีโบย
ทำยังไงอ่ะนึกภาพไม่ออกเลยพี่เวีย
เอ อ
อันนี้นึงนิดนึงนิดนึง
ไปดูหนังกันเถอะครับ
ไม่ค่อยเห็นพี่เวียอ้อนภรรยาเลยอะค่ะ
ก็แบบ มันมีอะไรก็แบบมามี
อืม
เออ
มามีอยากได้แบบหรือว่าอยากได้อะไรก็จะแบบ ใช่ไหมฮะ
อ่า
คือเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือซื้อเลยใช่ไหม
เออ
แต่นี่มันไม่ได้ไงมันต้องเอาเงินไปใช้แล้วก็มันจะมีประโยชน์ไหมเธอมันจะ
ต้องขอ เออเออเออ
ได้ดูแลไหมแล้วเธอจะได้ใช้จริง ๆ หรือเปล่า
เออ
คือตอนนี้มันไม่ใช่คนเดียวแล้ว
เออ
มันเป็นครอบครัวก็ต้องแบบว่า ต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้อง discuss กันต้อง
เราต้องแบบคิดไตร่ตรองเยอะขึ้น
เออ ปรึกษา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กัน
ใช่ปรึกษากันตลอด
รอบคอบมากขึ้นใช่
เออคุมบัญชีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อ่าอ่า
ช่วยกันคุมครับ
อ๋อ
แต่เราโชคดีที่เราแบบว่าหลังจากมีลูกอะฮะ
อ่า
จะใช้ส่วนตัวน้อยลง
ค่ะ
ทุกอย่างก็จะไปลงที่ตัวน้อยหมด ก็
เออ
เหมือน
เป็นการ save เงินหรือเปล่าวะ ก็เยอะอยู่นะ
<laughs>
ก็ถ้าใครสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ให้
เป็นการลงทุนเป็นการลงทุน
น้องวิรินก็ได้นะครับ
อ่าเออผู้จัดการขายงานเก่งมาก
ขายงานเก่งมาก
ขายเก่งทั้งคู่
แต่หักเจ็ด